คุณเป็นแก๊ป
ผมเป็นแก๊ป
โอ้ยหมดไหมอ่ะ
ผมเป็นช่องว่าง
ไม่ได้แล้ว ไปแล้วหายแล้วเนี่ย
ครับ
ทำได้ แป๊บหนึ่งนะทุกคนถ่ายรูปไปก่อนนะ รอ
ได้ครับได้ครับ ได้ได้ได้
ได้ได้ได้แต่พี่ยังไม่ได้ถ่ายนะเซนแต่พี่
อยากช่วยกันทำมาหากิน
เซนขอถ่ายก่อน
ให้ไปไม่เคยถูกเลย
ยังไม่ได้ไปซื้อลอตเตอรี่เลย นี่สิครับ ทำไมฉันเด้งออกมาอย่างนั้นอ่ะ ทำไมฉันเด้งออกมาอย่างนั้นอ่ะเอ็นเอียงเอ็นเอียง เออเอ็นเอียงอ่ะเอียงเอียง
ได้ไหมครับ
กดปิดก่อน
ได้
อุ้ย แรงตลอดนะ
ผมสามารถเอียงฝั่งนี้ได้ไหมทำ1 2 3 4 1 2 3 4 เอาเฮ้ยต้องตรงวะ
พร้อมไหมครับ อ่ะไปค่ะฉันพร้อมแล้ว พร้อมเชื่อว่าพร้อมอ่ะครับเริ่มจากพี่เซนเลยเนาะวันนี้ครับกับ แอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นการ on air ตอนจบกันครับซึ่งเรา on air กันจบไปเมื่อวานแล้ววันศุกร์แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ครับเราก็เหมือนเอา uncut พิเศษเนี่ยมา on air กันนะครับผมมาดูกันในโรงครับพาไปพี่แฟนคลับด้วยแล้วก็พวกเรานักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนมา
ใช่
ร่วมแบบว่าเรียกว่าส่งความสุขแบบเป็นครั้งสุดท้ายของซีรีส์เรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์กัน
ครับ
ใช่
ครับ
หลายคนไม่จุใจในส่วนของที่ฉายในทางช่องก็ต้อง
แล้วครับ
เออ
รอดู uncut ตลอด
ผมบอกเลยว่าที่ฉายที่ช่องนะครับประมาณ40กว่านาทีใช่ไหมแต่ว่าฉายอันเนี้ยครับเท่ากับหนังโรงเลยประมาณเกือบ2ชั่วโมงได้
อ่า
อ่า
ใช่ครับ จุใจจุใจเลย
คือเรามี uncut ไว้อะไรเยอะขนาดนั้นเลยพี่เซน
ถูกต้องครับ uncut เยอะมาก
ใช่แล้ว
spoil เล็กๆว่าตอนจบนะครับคนละตอนจบกัน
อ่
อืม
ประมาณนั้นมีซีนเพิ่มมีซีนตอนจบเพิ่มขึ้นมา
า ใช่
ใช่ครับ
สำหรับตอนจบมันจะมีความพิเศษที่แตกต่างจาก uncut อื่นๆยังไงบรรจุเข้าไป
แน่นอนครับเอาที่เราแบบนำก่อนเลยในเรื่อง comedy ของเรา นะครับเราจะได้เห็น comedy อะไรหลายอย่างเนี่ยในแบบว่า uncut ตรงนี้ด้วยในโรงกันครับผมรวมถึงแบบว่าการสมหวังของแต่ละคู่ที่เราจะมีแบบใส่เพิ่มมีการเล่าเพิ่มหรือแม้แต่ว่าจุดเซอร์ไพรส์สุดท้ายท้ายสุดพูดมากไม่ได้จริงๆพูดมากคือ spoil อยากให้ไปดูใน uncut เองหลังจากดูในโรงเสร็จแล้วสามารถดูใน YouTube ได้เลยนะครับผม YouTube Idol Factory ครับ
ใช่ครับผม ใช่แล้ว
มีความพิเศษครับเดี๋ยวน้องๆจะมาโชว์เนาะวันนี้เรามาโชว์กันมี
อืม
fansign ด้วยนะครับน้องๆแต่ละคู่ก็จะมีทำโชว์มาพิเศษนะครับผมหรือว่านี่พี่
ใช่แล้ว อืม
ครับ
อะไรหรือเปล่า
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นโชว์แบบน้องๆมาร้องเพลงเลยใช่
อ่า อ่า
อาจจะมีความพิเศษนี่เดี๋ยวคนนี้เขาจะมาแบบว่าโชว์ความพิเศษพิเศษด้วย
อ่า
ไม่ใช่แค่นั้นเดี๋ยวเรานะครับความพิเศษของวันนี้ผมจะมาพูดและเล่าถึง Line Up ของ Idol Factory นะครับในปีนี้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรเกิดขึ้นกัน เราจะมีรายการมีละครหรือมีซีรีส์อะไรที่เราจะผลิตกันต่อกันประมาณนั้นครับ
พี่เซนพูดถึงกระแส feedback หน่อยโอ้โห
ครับ
ดีมาก
ดีดีมากเลยเหมือนกัน ในฐานะผู้จัดเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ย ดีใจครับผมดีใจมากคือตอนแรกเราก็ไม่คาดคิดว่า feedback จะดีขนาดนี้ หรือว่าเราแบบว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกกับน้องๆทุกคนกับทีมงานจนวันเนี้ยซีรีส์แบบว่า จบแล้ว
อืม
รู้สึกว่าแบบดีใจ อีกข้อหนึ่งคือรู้สึกว่าไม่ต้องไปห้องตัดแล้ว <laughs> ไปทุก week เลยนะครับ ประมาณนั้น
เจออุปสรรคบ้างไหมพี่เซน
เยอะมากครับ นี่คนนี้เขารู้ดีเลยต้องถามน้องเซ้งอุปสรรคของพี่ที่พี่ถ่ายทอดให้เราฟังหน่อย
เล่าฟัง
น้ำท่วมน้ำท่วม
คือพี่เซนก็จะแชร์บ้างไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะไปออกโลต่างจังหวัดอย่างบ้านของตัวโต๊ะเองที่ตอนแรกดูพื้นที่ไว้ที่เป็นทุ่งนาเลยแต่ว่าพอพี่เซนจะไปออกกองจริงเนี่ยน้ำท่วมที่โลครับ
ครับ อือฮึ ครับ ใช
ใช่่
คือ feel เราอยากให้แบบว่าเอามาครับมาครับน้องไพรน้องไพร นะครับผม
มาแล้ว
น้อง น้องติดธุระน้องติดธุระน้องติดธุระน้องเลยเพิ่งมา
อ่า
นะครับ
ครับผม
ไอ้อย่างน้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วมใช่
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ครับ
อ่า
คือผมว่าอยากให้แบบเขาแบบอารมณ์แบบ feel แบบน้องโต๊ะขี่ควายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีผ้าขาวม้า
เออ
น้องกระบือ
พอไปถึงปุ๊บนะครับผม
น้องกระบือ
น้องกระบือน้องกระบือ
น้องกระบือ
น้องควายของเราไว้แหละ
อ่
อ่า
น้องควายของเราครับ
า
น้ำท่วมน้องควายเดินไม่ได้
ไม่ได้
อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นครับ
ท่วมสูงไป
รวมถึงว่าแบบว่าช่วงโควิดด้วยที่แบบว่าเราเนี่ยไม่สามารถออกกองกันได้เนาะ
ครับ
เราก็มีแบบว่าต้องแบบว่าเวิร์กช็อปกันเองที่บ้านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
video call เพื่อทำบทกันประมาณนั้นครับ
นะครับ
ใช่ครับ
พี่บิลลี่หน่อยครับยังไงบ้างเอ่ยครับของเรา
ครับ ครับผม
จบไปเรียบร้อยแล้วกระแสดีเรตติ้งดีคู่
จบแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อก็
จิ้นอะไรของเรา
ที่จริงก็คือพวกเราอ่าน feedback กันตลอด พวกเราได้อ่านแบบว่าทั้งคอมเมนต์ทั้งในโซเชียลทั้งใน Twitter โซเชียลทุกช่องทางพวกเราอ่านตลอดพวกเราดีใจที่แบบว่าทุกคนมีความสุขกับเรื่องราวแอบหลงรักของพวกเรา นั่นแหละก็คือที่พวกเราต้องการจะส่งมอบความสุข แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนทุกวันศุกร์ก็พวกเราส่งไปถึงแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้รับรอยยิ้มของพวกเราครับ
เรียกว่าส่งกันแบบดูดดื่มเลยทีเดียว
ดูดื่มเนาะเดี๋ยวถอด
<laughs> ส่งรอยยิ้มใช่ไหมครับ
เออาร์ถอดเออาร์ถอด
น่ารักน่ารักใช่ไหม
ครับ
อ๋อเป็นจุดขายครับ
ครับ
จุดขายจุดขายใช่
จุดขายของพี่เหนือครับ
พี่เหนือเขาจะมาแบบว่าโอบโตะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ห้องโต๊ะมันร้อนนะ
โอ้โหโตะมันร้อนผมไม่เข้าใจเลย คนเลยรู้ถอดเสื้อได้ทุก EP นะฮะ
พี่เซ้งเป็นไงครับผมชินกับรอยจูบของพี่บิลลี่หรือยังฮะ
ชินผมว่ามันก็ไม่ชินนะครับผม
ไม่ชินนะ
ใช่ฮะแต่ว่า
ทำไมต้องตะกุกตะกักด้วยอ่ะเรา
จริงๆก็วันนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับผมที่แบบว่ามันมาเดินทางมาถึงตอนจบแล้วยังนึกถึงแบบวันแรกๆอยู่เลยยังรู้สึกว่าแบบมันผ่านไปเร็วมากเลยแล้วก็ดีใจครับที่แบบวันนี้แบบว่าทุกคนชอบในแบบซีรีส์ที่เราได้นำเสนอรวมถึงมีความสุขด้วยใช่ครับ
ครับ
อ่ะคู่ถัดมาหลังๆนี่คู่เราก็แรงเหมือนกันนะเออ
เรียกได้ว่า ผ่านมา 13 EP แล้วครับ มันความรู้สึกมันเก็บอยู่ข้างใน พอปล่อยมาทีมันก็เลยจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึง ประมาณนั้นครับ ใช่ครับ
ครับ
สายเปย์ไม่แพ้คู่แรกใช่ไหม
เปย์เท่าพี่เหนือไหมครับ
แต่ผมว่าต้องให้คุณเหนือเขานะอันดับหนึ่งอ่ะก็ต้องให้เขาอยู่ ใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับอ่านกระแส feedback แล้ว
ก็รู้สึกว่าแบบทุกคนชอบกันเนาะแล้วก็ชอบที่ซีรีส์เราเป็นซีรีส์ที่แบบผ่อนคลาย ช่วยแบบทุกคนที่ทำงานจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเครียดมาดูกันตอนคืนแล้วก็ผ่อนคลายกัน ได้ยิ้มแย้มกันสนุกกับตัวละครเนาะก็พอจบแล้วก็รู้สึกวิวเหมือนกันเพราะแบบตัวละครนี้จะจากไปแล้วจะแบบ จะไม่ได้เห็นตัวละครนี้ในแบบ ในฉายสดแบบช่องสามอะไรอย่างนี้แล้ว หรือว่าเราส่งตัวละครกลับสู่นิยายอย่างเงี้ยก็รู้สึกวิวเหมือนกัน
สาวๆกันบ้าง
คู่ของเรายังไงอยู่แบบท่ามกลางหนุ่มๆครับ
ทำการหนุ่มๆอิจฉาเขาไหม
ค่ะก็ เป็น อะไรที่ใหม่สำหรับคู่ของเราเนาะใช่ไหม ถามว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ช่วยลุ้นไปกับคู่ของขวัญกับฝนเหมือนกัน ใน EP สุดท้ายก็ได้สมหวังละได้ ก็ได้หอมกันสักทีนึง ใช่เพราะว่าขอหอมตั้งแต่ EP 1ก็ไม่ได้เลย
ได้หอมแล้ว
จน EP สุดท้ายค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ ใจหายนิดนึง เพราะว่าแบบเราอยู่กับเขามาปีกว่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นั่นแหละเนาะ
คุณน้องกับ feedback ที่แบบแฟนคลับแบบให้การตอบรับดีเรารู้สึกไงบ้างครับเราผู้หญิง มีกระแสดีเลย
ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะที่เห็นทุกคน enjoy ไปกับซีรีส์ของเรา ทุกคู่ทุกความสัมพันธ์แล้วก็แบบ
ใช่
ถ้าเป็นคู่เราก็ฝนได้ เห็นความชัดเจนของตัวเองว่า ชอบของขวัญแล้ว
เขินน้องเขินน้องเขิน
ไม่ต้องดีใจที่ทุกคน
อ่ะอย่างเราด้วยในเรื่องของเราก็โอ้โหหลายคน ก็แอบหมั่นไส้เหมือนกัน
หนูใช่ไหม
เออเป็นไงบ้างตัวจริงเป็นไง
ไม่หนูนะ
ไม่เป็นไรตัวสวยไง เออ กระแสเป็นไงบ้างครับ
กระแสก็โอเคก็มีคนแบบว่าหมั่นไส้ใดๆก็หนูก็โอเคค่ะ happy ค่ะ
ไม่กลัวเปลือกทุเรียนเนาะตอนนี้
ไม่กลัวค่ะมาเลย
พร้อมหนี
พร้อมหนีหนูก็วิ่งสิ อย่าปลาเปลือกปลาเนื้อมา จะได้กิน
มันหิว
อ่ะ สำหรับคู่เราวันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียว
แต่ก็หวานเหมือนกันนะคู่เรา
ว่าไม่ได้
ก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่า ก็ได้แบบว่าลงเอยกันสักทีเนาะแบบว่าแบบ
เป็นไอเดีย
ตัวละครในเรื่องเข้าใจว่าแบบ
เป็นไอเดีย
เดย์ครับมัน
ดีดีมาดีครับ
เขารักตัวเราในแบบที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบความรักที่แอบหลงรักนำเสนอมา happy ครับ
ฝั่งโน้นเลยปิดท้ายคู่ของเรา
เล่าให้เขาฟังสิ
เราก็หลังจากที่เป็นคุณแม่ลูกสามมานานนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสามมานาน ต้องคอยผลักดันเพื่อนให้ไปในทางที่ถูกเนาะแบบเรื่องของเพื่อนเหมือนเรื่องของเราอะไรอย่างนี้ ก็ใจเย็นเนาะก็จะเห็นว่า EP นี้ก็จะได้เห็นว่าส้มจะมีใครมาดูแลหัวใจหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนอะสมหวังกันหมดแล้วก็จะได้เห็นค่ะ
คนข้างหลังหรือเปล่า
ยังไงนะ
แต่ในเรื่องคุณส้มร้องไห้เก่งเหมือนกัน
ใช่เป็นนักร้องนำ
ทำซีนคนอื่นเลย
ใช่ร้องไห้ตลอด
การทำงานกับน้องๆพี่เซนครับ
ครับ
พูดภาพรวมน้องๆกันนิดนึง
โอ้ทุกคนน่ารักมากครับ ใช่เราทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ เริ่มต้นตั้งแต่แบบว่าหลายๆคนอาจจะแบบเป็นเรื่องแรกเลย มาแบบว่าตั้งแต่ basic เลยครับ มาฝึก acting กันมาฝึกในการทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบว่าถ่ายทำกันอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ใหม่เหมือนกันในมุมของผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็เป็นนักแสดงใหม่เหมือนกัน เราก็แบบว่าช่วยกันครับ จนซีรีส์เราออกมาแบบว่าประสบความสำเร็จเนาะนะครับผมก็ดีใจมากจริงๆต้องขอบคุณแบบน้องๆทุกคนมากนะครับใช่ครับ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 
จะมี EP พิเศษหรือว่ามี
โปรเจกต์อะไรพิเศษไหม
มีความพิเศษแน่นอน แต่ขออุบไว้ก่อนยังพูดไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าเดี๋ยวจะมีอะไรแบบว่าอาจจะมีแบบว่า fan meet หรืออาจจะมีแบบอะไรพิเศษพิเศษมาให้เห็นกันครับผมแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยววันเนี้ยจะมี line up ที่เราจะได้เห็นกันในโรงเลยว่า line up เรามีอะไรกันบ้างครับผม
ใช่แล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงกับว่าเวลาเห็นน้องๆเนี่ยตอนเนี้ยเล่นมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วให้คะแนนน้องๆยังไงบ้าง
ให้คะแนนส่วนตัวผมถ้าให้คะแนนผมให้ 10 เต็มทุกคนอยู่แล้วครับ เพราะผมรู้สึกว่าทุกคนพยายามมาก ทุกคนสู้มาด้วยกันมาก เราอาจจะแบบว่าตกล่องกันบ้าง แต่ว่าเมื่อเราตกล่องกันเราช่วยกันพยุงกันขึ้นมาครับ เราเจออุปสรรคเราเดินไปด้วยกัน จนวันเนี้ยเราเดินมาถึงมันอาจจะเป็นตอนจบครับ แต่มันไม่ใช่จุดจบของอาชีพนักแสดง นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพนักแสดงหลายคนครับ แล้วผมจะพูดตลอดเลยว่าผมดีใจมากที่น้องๆคนนี้ทุกคนเดินออกจากโรงนี้จบเรื่องนี้แล้วทุกคนเดินไปแล้วพูดว่าพวกเราคือนักแสดงเต็มตัว กับนักแสดงเรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
โอเค
ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอพี่เชนอินเสิร์ตไว้ได้ไหมคะ
ได้
ชอบพาดีของมาก
เฮ้ย
เชิญตรงกลางเลยครับ
สวัสดี
มาครับตรงนี้
พี่เชนเข้ามาก็เด่นสุดสิ
ใช่
ผมไม่ได้แต่งหน้าเลยก็เลยบอกว่า
เพราะว่าน้องกลมสุดเลยครับ
แมวอยู่ครับแมวอยู่
เอาข้าแมวอยู่
อุ้ยมันดูแบบวุ่นวาย
นะคะตรงนี้นะคะ 1 2 3อีกรูปนะคะ